สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับพายุที่เขาลือกันว่าจะเข้าประเทศไทยเนี่ยจริงไหมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะ เป็นช่วง ปลายฤดูฝนพอเข้าตุลาจะเป็นปลายแล้วนะครับ เผื่อมีพายุทิ้งท้ายเนี่ยก็จะเตรียมรับมือได้ทัน ถ้าไม่มาก็แล้วไปนะครับ มาดูพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้อันนี้เป็นแผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ทำไว้นะครับ ถ้าดูตามแผนที่เนี่ยภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย มีฝนน้อยหรือแทบไม่มีฝนเลยกับทางภาคใต้นะครับ จะมีฝนก็จังหวัดสีเหลืองๆเนี่ยนะครับภาคตะวันออกก็เป็นจังหวัดตราดชลบุรี ฉะเชิงเทราโซนๆนี้นะครับ แล้วก็ภาคกลางเนี่ยกรุงเทพปริมณฑลแถวนครนายกโซนนี้สมุทรปราการ นะครับ แล้วก็โซนตะวันตกเนี่ยก็มีราชบุรีกาญจนบุรี แล้วก็มีแถมภาคกลางอุทัยธานีอีกจังหวัดหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่สองวันเสาร์วันนี้ สิบแปดนาฬิกาต้นไปถึง สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้นะครับก็มีไม่กี่จังหวัดนะครับประมาณ เจ็ดแปด จังหวัดที่กล่าวมานี้นะครับ ทีนี้ไปดูเว็บ วินดี้ ดอท คอม กันก่อนนะครับตัวนี้เป็นพยากรณ์อากาศของเว็บ วินดี้ ดอท คอม นะครับฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้เป็นวันเสาร์ประมาณสักสองทุ่มที่ทำ คลิปนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นฝนกำลังตกอยู่นะครับตกก็คงตกไม่แรงนะโซนนี้นะครับ เป็นแถวภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลจนไล่จนถึงอุทัยธานี สุพรรณบุรีอ่างทอง ชัยนาทนะครับแล้วก็กาญจนบุรีราชบุรีโซนนี้กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ไปดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีฝนตกอีกหรือเปล่านะครับในวันอาทิตย์ ไปจากวันเสาร์นะครับก้าวเข้าสู่วันอาทิตย์ ช่วงหกทุ่มก็ยังไม่มีฝนนะครับ จนไปถึงประมาณสักสี่ตีหก เจ็ดโมงเช้า เก้าโมงเช้ายังไม่มีฝน จนถึงเที่ยงนะครับ เพราะนั้นพรุ่งนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปของวันอาทิตย์นะครับไม่มีฝนเลยภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้ปราศจากฝนทุกภาคเลยในช่วงเช้า ปราศจากฝนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ตกนะครับจะมีบางพื้นที่เท่านั้นที่ตกตกเพียงเล็กน้อยท่าน คือตกเนี่ยถ้าตกแรงก็ตกไม่นาน ถ้าตกนานก็คงเป็นตกปล่อยๆประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันจะมีฝนอยู่ในโซนจังหวัด เจ็ดแปด จังหวัดที่ กล่าวมาก็คือแถวในโซนภาคกลาง ก็ตกไม่ได้ถึงหนักถึงหนักมากนะครับก็คือ ถ้าตกเนี่ยก็คือถ้าตกหนักก็คงไม่นาน นะครับถ้าตกนานก็คือเป็นฝนตกปล่อยๆประมาณนั้น เพราะว่าฝนในเขต ช่วงนี้นะครับภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก ใต้ช่วงนี้ก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฝนปริมาณนี้เนี่ยไม่ได้ตกกระจายไปไกลมากนะครับมีตกเพียงเพียงหย่อมๆเท่านั้นเอง นะครับ ไปจากตอนเที่ยงของวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับ พอจะเข้าช่วงบ่ายปกติมันจะมีฝนนะครับประมาณช่วงบ่ายสองเนี่ย จนถึงห้าโมงเย็นแล้วนะครับ พอถึงอขออภัยนะครับจนถึงบ่ายสามเนี่ยมันจะมีฝนเริ่มปรากฏตรงนี้ทางภาคเหนือ โซนนี้ก็จะเป็นแถวจังหวัด แม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าแถวโซนนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากอำเภอแม่สอด กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับก็มีอยู่เท่านี้ภาคตะวันออกก็มีฝนตกหลากหลายภาคอีสานเนี่ยมีน้อยมากแล้วก็ภาคกลางก็น้อยมาก เพราะนั้น พี่น้องเกษตรกรจะเห็นโซนนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ย โซนติดกับฝั่งประเทศพม่าเนี่ย มันยังเป็นภาคเหนือก็คือแม่สอดเชียงใหม่ไล่ลงมาจังหวัดตาก นะครับแล้วก็ เข้ากาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์โซนนี้ถามว่าทำไมฝนมันตก ช่วงนี้นะครับ ทางตอนบนๆในทางภาคเหนือของไทยของ อีสานของไทยเนี่ยแม้แต่ลาวเองเนี่ยนะครับ แต่ก่อนนี้มันมีลม ความเย็นนะครับความกดอากาศสูงไล่ลงมาจนถึงพม่าจนถึงลาวเวียดนามเนี่ย จนถึงไทยตอนบนๆเนี่ยเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย จะรู้สึกว่ามันมันเย็นๆใช่ไหมครับสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่าวันวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับเนี่ยเป็นช่วงบ่ายเป็นต้นไปของวันนี้นะครับ ความกดอากาศสูงเนี่ยก็คือความเย็นเนี่ยมันเริ่มจางลงเพราะนั้นถ้าความเย็นเริ่มจางลงเนี่ย ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดจากทะเลอันดามันโซนนี้นะครับเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย จะมีผลให้ฝนตกในเขตโซนนี้เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นทางที่ติดกับพม่าเนี่ยนะครับแม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ย จึงมีฝนเพิ่มมากขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับแต่คงไม่ได้ตกแรงอะไรมากมายนะครับ ไปกันต่อจากบ่ายสามของวันอาทิตย์นะครับ จากบ่ายสามของวันอาทิตย์เนี่ยก็เข้าสู่ประมาณสัก สองสาม ทุ่มนะครับ ก็จะเริ่มไม่มีฝนแล้ว ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นจากบ่ายสามประมาณถึงทุ่มสองทุ่มเนี่ยก็จะเริ่มฝนจางหาย เพราะว่าถ้ามีฝนก็จะมีแต่แถบนี้นะครับแถบติดกับประเทศพม่าที่ผมกล่าวมานะครับส่วนนี้โซนอื่นก็จะมีฝนน้อยถึงน้อยมากเลยทีเดียว ไปจากวันอาทิตย์สามทุ่มจนถึงเที่ยงคืน พอวันอาทิตย์สามทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับก็ปราศจากฝน ก็สรุปฝนวันอาทิตย์นะครับสรุปเฉพาะฝนวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่กลัวว่าน้ำจะมาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ค่อยมีหรือมีน้อย ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกภาคใต้เนี่ยมีฝนน้อยถึงน้อยมากก็จะมีโซนแถบนี้ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ ก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ โซนนี้จะมีฝนนะครับจะมีฝนแต่ก็คงไม่มากเท่าไหร่ เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทางฝั่งทะเลอันดามันที่พัดเข้ามานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปตามติดเกี่ยวกับพายุนะครับตามที่ผมดูโมเดลพยากรณ์เนี่ยที่เราสก่อนก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับอ่า มันจะเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็เพิ่มทวีกำลังแรงขึ้นนะครับน่าจะกลายเป็นพายุ แต่ว่ามันก็อยู่ไกลกับกว่าประเทศเรานะครับตรงนี้อยู่แถว ทะเลฟิลิปปินส์ นะครับส่วนนี้ ก็น่าจะเข้าฟิลิปปินส์แล้วก็ จะเข้าเวียดนามหรือว่าเข้าแถวเกาะไหหลำนะครับอ่าวตังเกียเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง ตามที่ดูพยากรณ์เนี่ยขอข้ามไปวันศุกร์แล้วกันนะครับวันศุกร์ที่แปดตุลาคมส่วนนี้นะครับ ในวันศุกร์ที่แปดตุลาคมเนี่ยพอเราข้ามมาโมเดลพยากรณ์ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นหย่อมตรงนี้ความกดอากาศต่ำนะครับเป็นหย่อมเมฆฝนนั่นเอง ลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วในวันที่แปดนะครับส่วนนี้ผ่านกับถล่มฟิลิปปินส์มาแล้วลงสู่ทะเลจีนใต้ ถามว่ามันจะไปไหนนะครับถ้าดูแรงลมเนี่ยมันม้วนตัวแรงลมแล้วก็เมฆกลุ่มต่างๆเข้าหาตัวมันนะครับ เราไปดูกันว่ามันจะเคลื่อนไปไหนเมื่อวานนี้ผมให้ดูใช่ไหมครับมันจะเข้าจีน แต่วันนี้เนี่ยดูโมเดลเนี่ยถ้าอยู่โซนเนี้ย ก็คงไม่น่าจะเข้าจีนเท่าไหร่มากแล้วนะครับ จากวันที่แปดช่วงตีหนึ่งนะครับ พอจากวันที่แปดเนี่ยพอดูโมเดลช่วงเช้าก็ก็จะยังอยู่ใน โซนทะเลจีนใต้อยู่นะครับในโซนวันนี้ พอมันอยู่ในโซนทะเลจีนใต้เนี่ย ก็ จะยังไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเท่าไหร่นักนะครับ พอเข้าสู่วันที่แปดช่วงประมาณสัก บ่ายๆนะครับ มันก็ทวีกำลังแรงขึ้น ผมก็ถือว่าถ้าเป็นโซนขนาดนี้เนี่ยโซนใหญ่พอสมควรนะครับ พายุตัวนี้นะโซนใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันแผ่วงกว้างมาก มันก็โซนตรงบริเวณหางของมันเนี่ยนะครับ เห็นแรงลมไหมครับที่มันม้วนเข้าหาตัวเนี่ยมันกลับไปถล่มฟิลิปปินส์อีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับตัวนี้ ใหญ่พอสมควรน่าจะใหญ่กว่าพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะถ้าเป็นตามพยากรณ์เนี่ยใหญ่กว่าเตี้ยนหมู่นะครับ ไปกันต่อจาก สิบสี่นาฬิกาของวันศุกร์ที่แปด ว่ามันจะไปไหนต่อนะครับจนถึงประมาณสัก ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ก็ยังอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ แต่เคลื่อนเข้าสู่ใกล้กับเกาะไหหลำนะครับเกาะไหหลำตรงนี้คือประเทศจีน มันก็จะใกล้กับเวียดนาม นะครับก็จะส่งผลกระทบต่อไทยบ้าง แต่วันศุกร์ที่แปดเนี่ยไทยก็ยังไม่มีฝนนะครับมีฝนน้อยก็จะมีลมมรสุมตกเฉียงใต้ตรงนี้ ทางฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยพัดเข้าสู่ประเทศไทยภาคใต้นะครับก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนภาคเหนืออีสานเนี่ยก็ก็มีฝนน้อยแทบไม่มีเลยนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก ไปกันต่อนะครับจากวันศุกร์ที่แปดเข้าสู่วันที่เก้า ดูซิพายุตัวนี้จะไปไหนอ่า วันที่เก้าเนี่ยทวีกำลังแรงขึ้น นะครับทวีกำลังแรงขึ้น อ่าเข้าสู่เขตจีนตรงนี้นะครับก็เข้าสู่ตรงบริเวณอันนี้เป็นฮ่องกงนะครับน่าจะเข้าฮ่องกงแล้วก็ ลุ้นว่ามันจะเข้าเกาะไหหลำไหมเดี๋ยวดูต่อนะครับ จากแปดโมงของวันเสาร์ที่เก้า อ่าก็ยังอยู่บริเวณทะเลจีนใต้เป็นหลักนะครับ ม้วนๆตัวเองอ่าเก้าบริเวณประมาณสักสามทุ่ม อยู่บริเวณแถบๆแถวเนี้ยนะแถวฮ่องกงอย่าขึ้นจีนเนี่ยนะครับ ไปจากสามทุ่มของวันที่เก้า ไปจากสามทุ่มวันที่เก้าเนี่ยอ่า เข้าสู่วันอาทิตย์ที่สิบนะครับบริเวณประมาณตีสองนะ เข้าถล่มเกาะไหหลำนะครับอันนี้บริเวณเกาะไหหลำ เหมือนคล้ายๆลักษณะว่าน่าจะลงอ่าวตังเกียบริเวณนี้นะครับไปดูซิว่ามันจะลงจริงๆไหมนะครับ ไปจากตีสอง พอตีสองปุ๊บประมาณสัก แปดเก้าโมงเช้านะครับ ก็ถล่มเกาะไหหลำตรงนี้แล้วก็มีบางส่วนลงไปในอ่าวตังเกียแล้วแต่ศูนย์กลางของพายุเนี่ยยังอยู่ในทะเลจีนใต้ตรงนี้นะครับเป็นตัว L ตรงนี้นะครับ ไปกันต่อจาก สิบโมงของวันอาทิตย์นะครับ อ พอ สิบโมงของวันอาทิตย์เนี่ยพายุมันก็ยังอยู่ใน แถวแถวอ่าวตังเกียนะครับ เข้าสู่วันที่สิบเอ็ดประมาณสักเที่ยงคืนนะครับพายุเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลง แต่ศูนย์กลางเนี่ยอยู่บริเวณเกาะไหหลำเหมือนเดิมนะครับตัว L ตัวนี้เนาะศูนย์กลางเกาะไหหลำแต่แผ่วงกว้างมาถึงประเทศเวียดนาม นะครับ ประเทศเวียดนามแถว ฮานอยตรงนี้นะครับแถวฮานอยก็จะมีผลกระทบกับเวียดนาม เดี๋ยวไปดูไปเข้าวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะครับจะไปไหนต่อหรือเปล่า ไปในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพายุตัวนี้นะครับ ก็ประมาณสักหกโมงเช้าก็จะฟาดหัวฟาดหางนะครับ ตัวพายุเนี่ยจะลงอ่าวตังเกียบริเวณโซนนี้นะครับและก็ ขอบขอบของพายุเนี่ย จะเข้าสู่เวียดนามน่าจะเป็นโซน ขอบขอบของพายุเนี่ยเข้าสู่เวียดนามนะครับบริเวณแถวฮานอย ประเทศไทยก็ยังไม่มีฝนนะครับก็มีฝนก็มีโซนนี้บ้าง ก็คือแถว นครพนมโซนนี้กับบึงกาฬนะครับที่จะมีฝนหน่อยประมาณวันที่สิบเอ็ดนั่นแหละ ไปวันที่สิบเอ็ดช่วงไหนจะมีฝนอีกบ้างนะครับ อ่า วันที่สิบเอ็ดประมาณช่วงบ่ายโมง ก็จะมีขอบขอบของพายุเนี่ยนะครับ เข้าสู่ประเทศไทยบ้างเล็กน้อยอันนี้เป็นโซนจังหวัด มุกดาหารกับนครพนมแล้วก็ยโสธรบางส่วน ในโซนนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อจากบ่ายสามที่สิบเอ็ดนะครับ จะมีผลอีกไหมอ่า โมเดลของวินดี้เนี่ยสุด สิ้นสุดประมาณ ช่วง สิบเก้านาฬิกาทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง พอทุ่มหนึ่งเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะเห็นใช่ไหมครับ ส่วนนี้ พายุตัวนี้นะครับ เป็นตัว L ตรงกลาง ศูนย์กลางพายุเนี่ยอยู่บริเวณอ่าวตังเกียจะขึ้นเวียดนาม ตอนกลางกลางค่อนทางเหนือของเวียดนามนะครับก็คือแถวฮานอยนั่นเอง นะครับแถวฮานอย ถ้าจะเข้าเนี่ยก็เข้ามาลาวตอนเหนือ ไปดูกันนะครับว่าเรารอลุ้นกันว่าวันที่ สิบสอง สิบสามเนี่ยโมเดลเนี่ยพายุตัวนี้เนี่ย จะเข้าลาวตอนบนหรือมันจะทะลุเข้ามาประเทศไทย นะครับ ถ้ามันเปลี่ยนทิศทางลมเข้ามาประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ปกติเราน้ำท่วมอยู่แล้วพายุตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่าพายุเตี้ยนหมู่นะครับ ใหญ่กว่าพายุเตี้ยนหนูหมูน่าจะเท่าหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถ้าดูจากโมเดลนี้เตี้ยนหมู่ไม่ใหญ่เท่านี้นะครับเข้าสู่ไทยเนี่ยไม่ใหญ่เท่านี้ แต่พายุตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ถ้า ไม่เปลี่ยนทิศทางก็คือเข้าสปป.ลาว เข้าก็จีนเข้าเวียดนามสปป.ลาวแล้วก็จีนพม่าไปนู่นแหละนะครับ แต่ถ้าลมเปลี่ยนทิศ เข้าสู่ประเทศไทยก็ต้องเตรียมรับมือกันนะครับในช่วงวันที่ ประมาณที่สิบ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือในช่วงสิบเอ็ดเนี่ยถ้าจะเข้าก็เข้าประมาณช่วงดึกๆหน่อย ถ้าไม่เข้าก็คือไปทางเหนือเลยนะครับ ก็อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศในวันอาทิตย์ และก็ที่เราห่วงๆกันนะครับเกี่ยวกับพายุว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเมื่อวานนี้โมเดลเนี่ยที่ผมให้ดูใช่ไหมครับ มันเข้าจีนแต่วันนี้ทิศทางลมเปลี่ยน ทิศทางลมเปลี่ยนนะครับเข้ามาแถวเกาะไหหลำซะงั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าเข้าป้วนเปี้ยนแถวเกาะไหหลำเนี่ยไทยเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องได้รับผลกระทบ ถ้ามันเปลี่ยนทิศโชคไม่ดีเข้ามาไทยนะครับ ซ้ำเติมน้ำท่วมเนี่ย ก็ถือว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพอสมควรนะครับแต่ก็โชคดีหน่อยถ้าใครไม่มีได้น้ำเนี่ยก็อาจจะได้น้ำจากพายุตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอบอกพี่น้องเกษตรกรไว้นี้นะครับ คือเวลาเราพยากรณ์เนี่ยเว็บ วินดี้ ดอท คอม นะครับไม่ว่าเว็บไหนก็ตาม เขาเป็นการคำนวณพยากรณ์ล่วงหน้ามันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับไอ้ที่เขาว่าว่าเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตลอด เพราะฉะนั้นการฟังข่าวพยากรณ์เนี่ยบางครั้งวันต่อวันอาจจะไม่พออาจจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงโดยเฉพาะเรื่องพายุนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรตกอกตกใจอะไรมากนักนะครับเพราะ วันนี้คือวันที่สองใช่ไหมครับกว่าจะถึงวันที่สิบอีกแปดวัน ซึ่งผมคิดว่ามัน ไม่น่าจะ มีความรุนแรงมากเท่าไหร่นักเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงท้ายฤดู ถ้ามันมีความรุนแรงมากก็ถือว่าเข้าประเทศเราเต็มๆเนี่ยก็ถือว่าเราโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเกิดภาวะน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับสุดท้ายก็ขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ